สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนฝูงและท่านผู้ชมวันนี้เชฟเล่สอนทำอาหารไทยนะฮะ ผมไปตลาดมาเมื่อเช้านะฮะไปซื้อไก่บ้านมาครึ่งตัวนะฮะโอเควันนี้ผมจะแกงคั่วไก่บ้านใส่มะระนะฮะปกติตัวนี้ต้องใส่มะระขี้นกแต่ผมไม่เจอมะระขี้นกผมก็เลยซื้อมะระ นี้มาเลยนะโอเคครับเรามาดูส่วนผสมกันเลยครับ ไก่บ้านครับนะฮะไก่บ้านนะฮะแล้วก็มะระครับนะฮะนี่คือมะระนะฮะเครื่องแกงก็เป็นเครื่องแกงกะทิแบบพิเศษนะภาคใต้มันจะมีขายนะนี่ภาคใต้มีขายแน่นอนกะปิครับนะฮะแล้วก็น้ำตาลน้ำปลาแล้วก็ใบมะกรูดนะฮะส่วนกะทินี้ผมเหมือนเดิมครับเป็นคนประหยัดแต่ไม่ โฆษณาสินค้านะแต่ของเขาใช้ดีจริงๆนะยี่ห้อมะพร้าวหอมนะตัวนี้นะฮะราคาตอนนี้รู้สึกในท้องตลาดจะถูกที่สุดนะฮะไม่ดัง แต่ขอโทษคุณภาพใช้ได้นะครับโอเคเราดูส่วนผสมกันเรียบร้อยหมดแล้วเราไปทำกันเลยครับนะฮะคุณก็ใส่น้ำนะน้ำนี้เป็นน้ำสะอาดนะเป็นน้ำขวดอะไรก็ได้นะฮะคุณใส่ไปนะไอตัวนี้เราใช้กะทิมันเป็นหัวกะทิอะครับนะมันข้นมากนะแต่ผมบอกตรงถ้ามันข้นเนี่ยเราจะต้มไก่หรือว่าเราจะคั่วไก่มันลำบากนะคุณก็ใส่เครื่องแกงลงไปนะฮะใส่ไปหมดนี้เลยนะฮะ แล้วก็ใส่กะปิครับ นะฮะ กะปินี่ผมเหมือนกันครับนะประมาณสักครึ่งช้อนชานะเป็นกะปิแกงนะฮะตัวนี้ นะเสร็จแล้วก็คุณก็ใส่ กะทิ นี้ผมแนะนำว่าให้ใส่แค่ครึ่งเดียวพอนะ เดี๋ยวพอไก่มันสุกปุ๊บคุณก็มาใส่หัวอีกทีหนึ่งนะเพื่อเพิ่มความมันนะฮะ ตอนนี้คุณก็ เหมือนเดิมครับ ทำให้เครื่องแกงมันละลายแล้วก็ให้เครื่องแกงเดือดให้เร็วที่สุดนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราก็ รอให้เครื่องแกงเดือดนะฮะตอนนี้กะทิมันก็กับเครื่องแกงมันก็ผมว่ามัน เริ่มใช้ได้แล้วนะ พยายามนะให้มันละเอียดที่สุดนะฮะ แล้วคุณก็ใส่ไปนะฮะ คุณดูว่ามันเริ่มข้นใช่ไหมฮะ ต่อไปตอนนี้คุณก็ต้องใส่น้ำตาลนะ น้ำตาลที่ผมบอกตรง1ช้อนนะฮะ ไม่ต้องกลัวหวานนะฮะ2ช้อนนะฮะ นะ น้ำปลาครับนะน้ำปลานี้ก็ใส่ไปเลยครับประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะ นะฮะ ถ้าบ้านไหนถนัดเกลือก็ใส่ได้นะฮะ แล้วคุณก็คั่วไปเรื่อยๆนะ ที่ทำไมเขาเรียกแกงคั่วเพราะว่าพูดตรงๆว่าเดี๋ยวให้น้ำมันแห้งไก่เปื่อยพอดีนี่นะเทคนิคของนี้คือพูดตรงๆว่ามันจะขมแต่ถ้าคุณใส่เทคนิคได้ ตามที่ผมบอกเนี่ยมันจะไม่ขมนะฮะผมบอกตรงว่าลองไปทานดูนะฮะลองไปทำทานดูใช้นี้ช้อน เอาเมล็ดมันออกนะแต่ตัวนี้ผมล้างเรียบร้อยหมดแล้ว นะผม พูดตรงๆว่าทุกอย่างต้องสะอาดนะฮะนะคุณก็เอาออกนะ มันฆ่าเวลาพอดีมันไม่ต้องสับสนฮะแล้วคุณก็หั่น นี้ก็ไม่ต้องมากนะฮะ ครึ่งลูกพอนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะ ครับนะคุณก็ใส่มะระลงไป นะฮะอันนี้จะเสร็จแล้วฮะ ใส่มะระลงไปนะฮะ นี่ทำขายได้นะตัวนี้ทำขาย นะเป็นอาหาร ไม่แปลกนะแต่ไม่มีคนชอบเอามาทำ เพราะมะระมันขมนะฮะ อันนี้คุณก็ต้องรอให้มะระมันสุก นะ ใส่พริกลงไปสัก2 เม็ด เสร็จแล้วนะครับโอเคครับแกงคั่วไก่บ้านใส่มะระนะฮะโอเคตอนนี้ผมก็ต้องเอาตักแล้วมาใส่ถ้วยนะฮะ ปิดแก๊สครับ นะ สีสันสักนิดนึง ลูกโดดลูกโดดลูกโดดนะ ครับผม นะฮะ โอเคครับ ครับเรามาชิมกันเลยครับนะฮะ รสชาติ มันได้แบบพอดีเป๊ะครับมันไม่ขมนะฮะ ตัวนี้ต้องทำ ใส่ให้มันแค่ มะระมาสัก3 นาทีถึง4 นาทีเพราะมะระนี่มันสุกง่ายนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้เชฟเล่ด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคสุขภาพแข็งแรงครับสู้ๆนะครับ เราจะสู้ไปด้วยกัน ขอบคุณมากนะครับคลิปหน้าเชฟเล่จะเอาอะไรมาให้ท่านผู้ชมทำ และดู โปรดติดตามเชฟเล่สอนอาหารไทย